วันนี้ดักกิ้งกลับมาอีกครั้งกับ Touch Phone View วันนี้เรามาพร้อมนี่เลยแท็บเล็ตใหญ่มากจากทาง Samsung Galaxy Tab S9 Plus ตัวใหญ่สุดๆ จัดเต็มตัวท็อปของ Samsung มีอะไรบ้างเราไปดูกัน เปิดมาด้านหน้าครับเป็นจอขนาดใหญ่มากของทาง Samsung ขนาด 12.4 นิ้วนะครับ ใหญ่สุดๆ เหนือไมค์ด้านบนเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ ปรับระดับเสียง power มีของเจมจิ้มซิมด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้านล่างหันลงมาครับนี่ครับเป็นลำโพงเสียงครับ พร้อมที่ต่อกับคีย์บอร์ด หันมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านข้างเป็นลำโพงเสียงเหมือนกัน แล้วก็ชั้นต่อ Type C หันไปอีกฝั่งลำโพงครับนี่เห็นไหมลำโพงรอบทิศทางเลย ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มเรื่องลำโพงมากครับ Samsung ตัวนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่มีกล้อง2เลนส์พร้อม นี่ครับที่แปะปากกาเห็นไหมผมดึงออกมา Samsung จะทำเป็นแถบไว้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นแถบๆแบบนี้ เอาเป็นแถบแม่เหล็กเอาไว้สามารถเอาปากกาของเราไปแปะได้ครับแบบนี้เลย เห็นไหมฮะสะดวกสบายมากเลยในการใช้ปากกา ต่อมาครับจะเป็นจอแสดงผลของทาง Samsung Galaxy Tab S9 Plus ตัวนี้ครับ จอแสดงผลตัวนี้ครับ มีความสดใสสวยงามมากครับ เป็นจอ Dynamic AMOLED ขนาด 12.4 นิ้วครับ ทั้งเป็น AMOLED ที่สดใสแล้วก็ใหญ่สุดๆ ตอบรับการใช้งานต่างๆ ได้อย่างดีครับเกาไปใช้งานต่างๆ ก็ไม่มีติดขัดครับ ด้วยหน่วยประมวลผลตัวท็อปเลยกับ Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core ครับ เร็วสุดๆ 3.36 กิกครับ ถ้าเป็นตีคะแนน AnTuTu นี่ก็คือเกือบ 300,000 คะแนนครับ เรียกว่าแรงเท่ากับตัวท็อปๆของวงการครับ แรมรอมอันนี้ก็คือจัดเต็มครับ แรมมาพร้อมแรม 12 กิกครับ เล่นเกมอะไรไม่มีติดขัดครับ รอมนี่ 256 GB ไปเลยครับ ใหญ่กันสุดๆไปเลย นอกจากนี้ครับยังใช้งานได้ยาวๆกับแบตเตอรี่ 1090 มิลลิแอมใหญ่มาก พร้อมชาร์จไว 4-5 วัตต์แป๊บเดียวก็ชาร์จเต็มได้ครับ ไม่มีปัญหาติดขัดใดๆ นี่ครับ เอามาดู YouTube แบบนี้ก็ไม่มีคำว่าติดขัดใดๆ ลื่นไหลแถมยังเต็มตาอีกต่างหาก เอามาเล่นเกมสัมผัสก็ต่อเนื่องครับ Fruit Ninja พับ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 เห็นไหมครับ ลื่นไหลสุดๆ อย่าง PUBG อย่างนี้ก็เล่นได้ไม่มีติดขัดโยกเยกอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลย ต่อมาครับเป็นเรื่องปากกาครับอ้อก่อนอื่นผมต้องบอกเลยครับทั้งตัวแท็บเล็ตและตัวปากกานี่ไม่ธรรมดาครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตและปากกาที่กันน้ำได้ระดับ IP68 ครับเรียกว่าตกน้ำก็ไม่เป็นไรเลยครับทั้งตัวแท็บเล็ตปากกาครับเล่นตกน้ำทั่วไปลุยฝนอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเสียเลย แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกไว้หลายๆครั้งครับเรื่องน้ำต้องระวังกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ดีครับแม้มันจะป้องกันได้แต่บางทีมันอาจจะทำได้ไม่สุดเหมือนกันครับ แล้วนี่ครับสำหรับปากกา S Pen ตัวนี้ปากกา S Pen ตัวนี้ครับสามารถเขียนบนหน้าจอได้อย่างลื่นไหลครับเราจะเอามือวางบนจออะไรก็เขียนได้ติดขัดด้านข้างมีปุ่มสำหรับควบคุมเป็นปุ่มลับสามารถเปิดเข้าโปรแกรมต่างๆได้อย่างง่ายดายอำนวยความสะดวกและวาดรูปได้ง่ายแล้วก็อย่างที่บอกครับตระกูลของ Samsung ครับตัวแท็บเนี่ยขึ้นชื่อลือชามากเลยครับเรื่องการ วาดรูปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายศิลปะซื้อไปวาดรูปเนี่ยไม่มีการผิดหวังแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Samsung Galaxy Tab S9 Plus ตัวนี้ครับจริงๆครับตัว Samsung Galaxy Tab S9 มีซีรีส์ด้วยกัน4รุ่นครับหลากหลายราคาไปแต่สำหรับตัวนี้ครับจะแบ่งเป็น2รุ่นย่อยก็คือรุ่น Wi-Fi กับรุ่น 5G โดยรุ่น Wi-Fi อยู่ในราคา 35,900 บาทส่วนรุ่น 5G จะอยู่ในราคา 39,900 บาทครับสำหรับใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ ช็อป Samsung และร้านค้าจำหน่ายที่ร่วมรายการครับสำหรับวันนี้ดักยิ่งและ Touch Phone View กับ Samsung นะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ